ใครนะครับที่มีโอกาสนะครับมาไหว้พระ
สวัสดีนะทุกคนตอนเช้าโกบอยก็มาหาที่บ้านนะแล้วเดี๋ยวเราไปดูความน่ารักของสองพ่อลูกกันนะทุกคน
อยากให้มาไหว้พระพิฆเนศที่บ้านน้อยๆผมนะครับ แล้วนี่อันนี้ของอาเป็ดครับ อันนี้ของ
อาจารย์อุ๋ย
อาจารย์อุ๋ยฮะ
น้องครับ
แล้วก็นี่คือรถ
ลิฟต์เปิดแล้วครับ
มึงเวอร์ไหมป่ะเนี่ย
แอร์คันก่อน
มึงเวอร์ป่ะเดี๋ยว คุณต้องเปิดลิฟต์ให้เขาเหรอ
ครับลิฟต์เปิดแล้วครับ ชั้นสามไม่ต้อง ได้ครับ ชั้นสาม
มึงไปด้วยกันเลยไป อีเหี้ยเวอร์เกินไปแล้ว
ว่าไงผู้กำกับ MV
กูบอกให้มึงนั่งซึมซึมซึ่งซึ่ง
บอกให้ซึมบอกให้โอ้โหทำเศร้า
เออ เราเศร้าไม่เป็นหรือไง
พอใจไหม
แล้วคุณเขามีไปฟิตเนสนะทุกคน แล้วก็มีโชว์เสื้อใหม่ด้วย ได้มาจากหมอฟางนะ ส่วนตอนคืนนะทุกคน เพื่อนท็อปเรียกแก๊ปอีกแล้ว แล้วก็ไปกับเพื่อนเลโอด้วย
โอ้ย จ้าพี่ท็อป
ทำไมวันนี้ รถแกร็บดีจัง
เออเพิ่งไปล้างมาครับพี่ล้างบ่อย เลยมาจอดได้
อ๋อ
แล้วนี่ก็คือคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการนะทุกคน ส่วนอันนี้นะทุกคน พอดีหน้าล็อตแรกกำลังจะส่งให้แล้วนะ ถ้าใครได้รับของแล้ว ถ่ายรูปรีวิวกันด้วยนะทุกคน ส่วนคลิปนี้ก็จบแล้วนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย